ลงมา
เราจำสคริปต์ไม่ได้เลยอะ
เริ่ม
สวัสดีครับ มาเจอกับพวกเราอีกแล้วทั้งสี่คนกับ
Black bird
Blackbird Trip วันนี้เราทั้งสี่คนนะครับ
ทิ้งได้
กับพิธีกรสุดหล่อก๊อฟครับ วันนี้เราทั้งสี่คนจะไปกันที่
เก่ง
แก่งกระจาน เราจะไปกางเต็นท์กันนะครับ โดยพี่ใหญ่ของเราคนขับนี่พี่ตั้มก็ไปกันที่ใกล้ๆกันที่แก่งกระจานเราก็เดิน
ไอ้ของแมนนี่สองสองสองทริปกันแล้วที่ทริปสามเนี่ย
สองทริปแล้วอ่ะเราจะไปลองเต็นท์กันแล้วก็เดินทางออกจากสมุทรสงครามบ้านพวกเราเองเดินทางกันไม่ไกลครับ
ชั่วโมงเศษ
ประมาณชั่วโมงครึ่งจะถึงแก่งกระจานตอนนี้เราก็เดินทางกันอยู่เดี๋ยวไงไปเจอกันที่กางเต็นท์เลยเรามาดูกันว่ารีสอร์ทที่
ครึ่ง
พี่ตั้มของเรานี่พาไปนี่จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
เอาวันนี้ no plan no trip ไปดูอาหารข้างหน้า
ไปหาหน้าตรงแพโนทิปแปลว่า
เออไปหาข้างหน้าล่ะ
อ๋อ
เพราะพี่ชูเขาขอมางานนี้
อ๋อเดี๋ยวไปเจอกับพี่ชูอีกคนหนึ่งอยู่ที่นั่นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับ เฮ้ยแต่เดี๋ยว กูมีเรื่องถามอยู่อย่าง ช่องเองเนี่ย
ว่า
BlackBirdtrip เนี่ย มันแปลว่า นกดำใช่ไหม
ถูก
ไอ้คำว่านกดำเนี่ยกูอยากรู้มานานแล้วว่า
อันนี้ตาตาตา
มึงหมายถึงว่า
ตาตา
ใช่ชื่อเมียมึงไหมนกเนี่ยแล้วนกดำเนี่ยเมียมึงดำมึงแล้วมันตั้งช่อง YouTube ใช่ไหม ถูกใช่ไหมอ่ะสุดแล้วคือ BlackBirdtrip นี่คือเมียเขาชื่อนกแล้วตัวดำเลยเป็นชื่อช่องเขา โอเค เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะครับผม
ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศ
ทรมานแน่
ก่อนไหมมันมืด รถ
อันนี้ หม้อข้าว เปิดซิงดูมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้กินไหมโอ้โหสวยสวยสวยงามสวยงามสวยงาม
ได้แล้ว ได้อยู่นะ ไอ้นี่ด้วย นี่เขามีหมูเค็มไอ้หมูหมู
ไอ้คู่นี้โดนหลอกมา บอกบอกว่าจะมาลงเลย
เดี๋ยวไปดูตอนหัวคลิปตอนแรกก็ถูกหลอกออกตัว มันนึกต้องออกตัว
เอาตัว
เดี๋ยวแป้งชิมก่อน
นี่เมนูอะไรอ่ะ ก็มาโชว์เลย มามา
ใส่น้ำมัน
หมูปลาเค็ม
เออ
มีไข่ไหม ทอดไข่ก่อนไหม
ปลาเค็มบอล
พี่ แตมจะกินไข่เจียวปะล่ะ
ไม่เคยกินเลยคนอื่นไม่เคยกิน
ปลาเค็มบอลปลา
งงเลยงงเลยปลาเค็มบอล
ปลาเค็มบอลผสมหมู
อืมงงงง อ่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เข้าสู่รายการเชฟกระทะแตก
โชว์
มื้อนี้ครับ ไข่เจียว ว่าไงครับเชฟเชฟมีกับเชฟนก
พอยัง
คุณเหลือเวลาอีกสามนาที คุณทำได้ไหม
เร็วๆค่ะเชฟ จะหมดเวลาแล้วค่ะ
เร็วๆเข้าคุณจะทำให้อีกเหลืออีกสามนาทีตอนนี้ตอนนี้เชฟนีก็ตีกันอยู่นะครับ
ขอทิชชู่ขอทิชชู่แผ่นหนึ่งค่ะคุณณรงค์ เราขอตัวช่วยได้ไหมคะ
ขอช่วยขอช่วย
มีตัวช่วยไหมคะ
ขวดน้ำบ้างขวดน้ำบ้าง
ขวดน้ำข้างบนสามขวดด้วย
นี่ ปลาทูไม่กองขาดไม่ได้
อ่า
หอมปลาเค็มมาก
แต่ตอนนี้เขาเขาเขาย้ายที่อยู่หมดแล้วเป็นปลาทูเพชรบุรี
น้ำมัน
อ่าเชฟใหญ่ลงมือดิโธ่ เชฟใหญ่ยังไง
นี่นี่นี่กี่ใบอะทำไมเยอะจัง
อ๋อเชฟใหญ่ก็คิดว่าแกงป่า
ต้องหุงข้าวอีกอันหนึ่งใช่ไหม
หรือว่าพอเพราะเรากินกันไม่เยอะหรอกนี่ก็เยอะแล้วนะ แต่อยากอยากอยากลองเตาไงข้างล่างไหม้ไหมไหม้ไหม ไม่หรอกหรอ
ไม่น่าทำ
พี่มันขึ้นอยู่กับคนหุง
ถ้าช่วยมาก็จบแล้ว
พี่มันขึ้นอยู่กับคนหุง
เอามาปลาทูใบกอง โดยเชฟนี่ มีกระทะเหล็กและกระทะเลอะแล้ว
อ่าเชฟมีกระทะเพื่อน
<laughs>
พอมันลงไปสับ
พอครัวใหญ่ว่าไงลงยัง
ป่ารอก่อน
นี่น้ำน้ำแค่ไหน
อืม
ฮะ
น้ำเยอะปะ ข้อเดียวเหรอสี่ข้อ
เราเอาอย่างนั้นหน่อยหน่อยพอนี่ตามแล้วเดี๋ยวไปตัดเลยแค่ยี่สิบนาทีพอ
รู้เรื่อง เดี๋ยวไปตัดเอา
เราแค่อย่างหน่อยสองหน่อยโอ้ไข่เจียวสูตรแม่มณี
อืม
อืม
เออชื่อ
มันมีของ
อันนี้
พอนะ
แท้เลยอ่ะ
อะไรนะเรียกอะไรนะอะไรกะปิ
ปลาปลาเค็ม
ปลาเค็มกะปิ
อ่ะ
อร่อยป่ะน้องแตมอร่อยป่ะ
มาก
อร่อยมาก ยกนิ้วด้วยยกเออลองยกนิ้ว เดี๋ยว
นิ้วด้วยลูก
ยาวบ้าน
ยกนิ้วด้วย
อายุน้อยที่สุดในทริปนี้
อืม
เหมือนมันวางอันนี้ที่จะวางมันหลายอย่างอันนี้อันนี้แบบนี้นี่นี่โอ้ยหมูทำไมเนี่ย
เขาจะผัดกะเพรา
อีกเพียบเลยเนี่ย
เอามาสดๆเลย พอครัวหมดยังกับข้าว
โอ้ยยังแกงป่าไม่ทันเลยเว้ยเหี้ย
อุ้ยคอย
พอแล้วมึงกับข้าวเยอะแล้วอ่ะเจอสามแม่ครัวเข้าไปเยอะแล้วอ่ะ <laughs> อะไรมีอะไรกินบ้างเนี่ย
อันนี้นะจ๊ะแกงส้ม
อันนี้ อืม อ่ะไข่เจียวง่ายๆ
อันนี้ไข่เจียว
ปลาทูแม่กอง
เรา
ปลาทูไหม
ปลาทูแม่กอง
ตะกี้กลับไปจะเลี้ยวข้างทางนะตะกี้
กะเพราสะเดาและปลาหวานก็มี
หาทางเข้าไม่เจอ
ฮะทำไมอ่ะ ทำไม
ปลาครัวใหญ่ตกลงไม่ทำเลยนะจบยศ
รุนแรง รุนแรง
เฮ้ยแกงป่าดึกๆดิแกงป่าโอ้โหไม่ได้ดิ อันนี้มันกับข้าวเด็กๆเขากินกัน
เอาล่ะ
เออเดี๋ยวกับข้าวผู้ใหญ่เขารอดึกๆนี่รอเขาครัวเขาตุยๆก่อน
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ต้องรอสิบป่องถึงทำได้
เอานั่งดิเอานั่งเนี่ย นะ
ยัง เอาง่ายโดนหลอกไปด้วยโดนหลอกไปโดนหลอกไปด้วย บาร์บีไม่นอน
เราตั้งตัวอะไรวะ
บ้านเป็นผีไหม
ไม่ได้โทรกลับไป
นี่มาดูนี่มาดูเอาเข้ามานี่นี่นี่ มึก กระตอยพี่ชูนี่มึกกระตอยนี่
อ่ะ อืม เอาไปทริปนี้ประสบความสำเร็จชนแก้ว
ช่วยบอก
เอาไปชนป๋องพี่โจชนป๋อง
โชคดี ต้องชนกันหมดเลยแล้วนี้ชนแก้วยัง
โอ้ มาสาวๆ
โอ้นี่แล้ว
ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ
นี่ โชคดีที่มีข้าวกิน
ทริปนี้ผ่าน
เพราะว่ายังไม่เคยหุงเลยนะ
ห่วงก็
มันเป็นเหตุมันเป็นเหตุ
นี่ลม
ยังไงนะวันนี้นะ
ใช่
โดนหลอกมา
เออ
โดนหลอกมา
กูจะนอนอยู่แล้วไง เสื้อมาเรียกกูหน้าบ้าน
นี่ไง ห้องแอร์มึงเนี่ยกูจัดไว้ให้หมดแล้วเนี่ย
อากาศเย็นแล้วนะ
ฮะ
ดูแล้ว
อ้าว พอครัวใหญ่ลงมือแล้ว เมนูสุดท้ายของวันนี้
ขออนุญาตนำเสนอครับ
อะไรนะพี่
แกงป่า ใส่ อะไรนะหมูที่ไหน เอาหมูหน่อย น้ำมะตูมเย็นนะแก้วก่อน
โอเครู้เรื่อง เอาไป
ไปทันแล้วเนี่ย
เข้าไป อ่ะ เมนูนี้
นี่ครับเมนูพิเศษครับผมแกงป่าจากผู้กองชู
อืม
ดึกแล้วเนี่ยแล้วยังจะทำให้เรากินเนี่ย
เออ
เขาขอเมนูนี้เป็นแบบว่าเข้าใจฮะอยากจะให้เราชิมกันอ่า
ในในในวงเล่าลงเล่าลงเล่าแล้ว ต้องมีต้องมีต้องมี
ทุกอย่างทำหมดแล้วแต่คราวนี้เขาขออ่าเราก็จัดให้เขาหน่อยนึง
อ่า อ่า ลงเล่า
อ่าเริ่มเริ่มไงครับพี่ครับผม
ครับขออนุญาต
ขออนุญาต
เริ่มจากต้มต้มน้ำให้เดือดก่อนครับต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ
เริ่มจาก ต้มน้ำให้เดือดอ่า ต้มน้ำไม่เดือดต้มไม่ได้
ครับ
ใช่
เรามีพริกแกงชั้นพริกแกงเรามีพริกแกงชั้นดีจาก
หั่นหมูไป อืม
นี่นี่
โอ้พูดตอบอย่างภาวินีนี่ ส่งมองฟ้าแลบเนี่ยฝนมันจะลงอีกไหม
ดูจากการหั่นหมูนี่จับมงจับมีดนี่อ่า ใช้ได้ใช้ได้
น่าจะพอหมูนี้พอเรา
ทำไหม
เพราะเราไล่กินกันสามคนไม่เคยกินกับเราเลย
อ่า เราไปพี่เลย
นะ
อันนี้พูดงี้ได้ไงวะ
เดี๋ยวเจ็บคอครับขอน้ำมะตูมสักแก้วก่อน
อ่าน้ำน้ำตูมพี่อ่าลื่นคอลื่นคอหน่อยน้ำมะตูม เอ๊ะน้ำมะตูมนี่มันดีตรงไหนพี่ มันกินยังไง
ชื่นใจครับทานแล้วชื่นใจครับ
อ่าชื่นใจชื่นใจเหรอพี่
ใช่ทานชื่นใจ
โอ้โหหอมหอมพริกแกงครับผม ไม่น่าทำเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยกินขึ้นแล้วกินมาแล้วกินมาแล้ว
โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย
กินมาแล้ว มารอลุ้นกันครับกินได้ไม่ได้
เอ้ยกินกินหอมกินหอมพี่อยู่กินหอมได้อยู่ แล้วเราเราจะใส่เนื้อหมูเมื่อไหร่ครับผม
เป็นไงบ้าง
เผ็ดอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวนะ
เอ๊ะผมผมว่าเบิงเบิงเทปผมมันเนี่ย
ใส่นิดนึงครับเดี๋ยวนะ
เบิงเทปไปเลยพี่
ถ้าเป็นครับอร่อยแน่นอนครับดูแล้ว
อ๋ออ๋อแน่นอน
อ่าชิม
ทำใช่ตักข้าวกินน้อยเลย
เป็นไงบ้าง
อืม
อืมไง อืมไง
สุดยอด ไม่ได้โม้ของจริง ของจริง ผมชิมดูครับผม ไม่ได้โม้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 
เฮ้ยเฮ้ยหน้าหน้าหน้าตาใช้ได้หน้าตาใช้ได้
เออ
หน้าตาดีหน้าตาดี
ใช่เลยอ่ะ
หน้าตาดีหน้าตาดี
แกงปลา
หน้าตาดี
ไข่เจียวนะ
เฮ้ยนี่ผ่าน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 
ไข่ไข่เจียวนะ
อืมอืม
ผ่านผ่านผ่าน
จริง
ไม่ได้โม้จริงมี
เอาโต๊ะตักข้าวรอเลย
จริงมี
เอาเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเช้ากลับบ้านเดี๋ยวใส่กลับบ้านด้วยนะ
เชฟ อันนี้หั่นแล้วเนี่ย
อันนั้นอันนั้นใส่เลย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 เป็นชิ้นเลยไปทำชิ้นเลย
เชฟ บอกดูหมู
ทำชิ้นเลย ทำชิ้นเลย
เอาไปนั่งนี่ดีกว่าเดี๋ยวเขาหาอย่าง มีขวดเบียร์อีกด้วย
อืม ตาเย็นเว้ย
โอ้ย อืม ไม่มีแล้วปวดหลัง
จริงเหรอ แกงเนี่ยมันต้องตำ ตำ เนี่ยพริกไทยพริกไทยพริกไทยเม็ดนึง
เมื่อคืนไงพี่นอนหลับป่ะ
เรียบร้อยหัวถึงหมอน ไม่มีสะดุด
คนด้วย
ไม่มีอ่ะไม่มีคนละไม่เคยละ
เฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงกลนะไม่รู้ใคร
เหรอจริงเหรอ จริงเหรอ ได้ส่งที่คนเหรอวะ คนเหรอ
ต้นแข่งกับพี่ต๊อบ
แล้วตอนตีห้าเหมือนมีคนมาเดินหาหาปลาหาอะไรเงี้ยพี่เต็มเลย
ไม่รู้สึกเลยว่า
ได้ยินเสียงคนคุยกัน
ใช่ใช่
เนี่ย
ผมเลยขึ้นมาดู
หลับลึกเลย เต็มที่เลย
ไป
น้ำมะตูม
น้ำมะตูมแต่เช้า
เช้า ลำไส้
ตั้งแต่แปดโมงเลยเนี่ยเรา
การพักผ่อนต้องพักผ่อน จันทร์ทำเต็มที่
น้ำมะตูมเจอออนตินเราเนี่ย
ชื่นใจ
ตื่นเลยครับ
แต่กาแฟเสร็จแล้วก็นอนต่อ กาแฟยี่ห้ออะไรวะนะ
ดูหน้าดิ <laughs> เร็วๆชูเลี้ยงกินเบียร์ เฮ้ยเร็วๆ
เขาถ่ายด้วยอะก๊อฟอย่าถ่ายฉันฉันไม่พร้อม
<laughs>
อย่ามา
มึงขึ้นมาเลยเร็วๆ
ทำไมเขาปล่อยน้ำมาวะ
เขาปิดน้ำตอนช่วงเช้ามั้ง
เฮ้ยเขาธรรมดาหกเจ็ดโมงเขาต้องปล่อยมาแล้ว
เมื่อคืนฝ่าเขาจะปิดกันดึกมั้ง
โทรเรียกบอกเขาปล่อยน้ำมาดิ
กูไม่ใช่เพื่อนเช่าที่อุทยานในสัตว์
เออว่าไม่เขาปล่อยหรอ หรือหรือว่ายังมาไม่ถึงวะ
อยู่เปิดเบียร์แล้วมึงฮะ
รับเร็ว
แหมเมื่อเช้าตื่นแต่เช้านอนกลนอยู่เลย
<laughs>
คน
อืม
แหม
มาเร็ว
เบียร์เมื่อเช้าผมเห็นพี่ยังกลน อยู่เลยผมได้ยินเสียง
แบตจะไม่เต็มไง
ผมนั่งกินกาแฟอยู่เนี่ย
เหรอ
พี่
แบตจะไม่เต็มแบตเต็มแล้วไปแล้ว
จุ๊บ ถ้าไม่ได้เอ็นไม่ได้คนละอันแล้วแตะอะไรนะ อ่าโดนแย่งเลยไง
หมาแดกเบสฟัส
อย่าไปยึด ให้หมูแฮมมันได้ไหม
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
หมาแดก
หมูแฮมด้วยอ่ะ
ทำเป็นสเต็กนะ
เออเอาเอาทอดทอดสเต็กให้มันเลยไหม ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวขนมปังปิ้งไงปิ้งให้มันได้
<laughs>
อันนี้เด็กหมูแฮม อย่าไปแย่งเขาดิ ไอ้ห่าอย่าไปแย่งเขา แดกหมูแฮมด้วยไง โชคดีมาเจอกูนะ โชคดีนะมาเจอกูใน
อืม
ขาตับนี่นี่นี่
ใช่ดีสัตว์รอเบรกฟาสต์
สัตว์
ก๊อฟแล้วเช้า
หมดจานเลยเนี่ยไอ้เหี้ยโชคดีเจอมึง
ใช่ก๊อฟแล้วไอ้ลูกน้องรอเลยวะก๊อฟฮะ
แดกเบคอนด้วย ฮะ
วันเสาร์ลูกน้องรอดิหมา
อะไรนะ
วันเสาร์อ่ะไม่มีหมูย่างกินดิ
เป็นไงครับทริปนี้คุณณรงค์
จะกลับบ้านเดียวเลยครับ
ฮะ
จะกลับบ้านเดียว
คุณคุณทำนะสนุกสนุกหน่อยเลย เออสนุกเหมือนตอนคุณมากับผมอะเออในรถอะสนุกสนุกหน่อย
หน้าประตูเลยครับ หน้าประตูเดี๋ยวเขาจะกลับบ้าน
สนุกเต็มที่แบบสนุกเต็มที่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 เออสนุกมาก
ทริปนี้ดีดีมากเลย
สุดยอดอะ
ไอ้แกงยิ้ม
นะ เนี่ย
สนุกมากเลยไม่เคยแบบไม่เคยมาแบบนี้เลยนะ
เออ
ก็ดีนะเมื่อคืนก็ฝนตกเล็กน้อย
มีความสุขเรามีความสุขเรามีเออเออมีความสุข
อ่ะอ่ะ
ทำหน้าเป็นคนสุขเลยทำหน้าเป็นคน
นอนก็แบบลำบากอ่ะ
อ่า
แกงปลาเลยไหมแกงปลาเลยไหม
แต่มันก็ดีนะทดสอบชีวิตคนนะ
เออ
แกงปลาเลยไหมแกง
เออ
เออ
ปลาแกงปลาไก่เลยไหมแกงปลาหมูเลย
แกงป่าได้อยู่แต่ก็
เออ
ก็ต้องกินอ่ะเพราะว่าเขาทำมาแล้วไง เออเพราะมันไม่มีอะไรจะกินไง ร้านค้าแม่งก็ไกลชิบหาย ก็ต้องแดกอ่ะ ก็มีอะไรก็กินกินอย่างนั้นอ่ะ ดีนะเมื่อคืนกูได้เบียร์ไม่งั้นกูนอนไม่หลับแน่
ทริปหน้าที่ไหนดี
คลิปหน้ากูขออยู่บ้านได้ไหม
<laughs>
มาเนี่ย
กูว่าดีกว่า
อะไรของมึง
มากลางอย่างนี้
อ่ะ
อืม
อ่ะ
แต่ก็นุกนุกนุกดีนะนุกดีเหมือนกันนะ ทรมานตัวเองดีเหมือนกันเลยเออก็ชอบนะไม่รู้ว่าทรมานทำไม
มึงไอ้ก๊อฟ มึงไปนอนเนี่ยนะโรงแรมเนี่ยคือละหมื่นสองหมื่นมึงมีวิวอย่างงี้มึงดูไหม มึงดูได้เนี่ย
อืมกูไปแบบนั้นดีกว่า
เนี่ย นั่งเออ มีน้ำอยู่หน้าเต็นท์เราเลยมึงเห็นไหมเนี่ย
ยอด
ฮะ
ใส่
ของกินเช้ามีเบรกฟาสต์มีนู่นนี่นั่นมึงจะเอาอะไรอีกไอ้ก๊อฟ
กูนอนโรงแรมมือกับบาทเช้าก็มีเบรคฟาสต์นะ
ฮะ มึงเนี่ย
ไม่ต้องมานั่งทำเองด้วย
ก็ก็มีไงแล้วมันต่างกันตรงไหนอะ
เออมี มีน้ำด้วยมีอ่างอาบน้ำ
ฮะ ฮะ
นี่นี่ต้องมีต้องมีหัวข้อเรื่องนะหัวข้อเรื่อง
อืม หลับสบายดีด้วย
เออ
ต้องมีหัวข้อเรื่อง
นี่มันหัวละสองร้อยเองครับเออ
ยอมเสียเป็นหมื่นดีกว่า ฮะ
เอา
อืม
ทริปทริปหน้าป่าหมากกับกู
โอ้ยเหี้ย
รับปาก
สัตว์
เอาไง
กูอยู่ป่าพร้าวว่าจะไปดีกว่า
ไปมากๆไป
เอาไงป่าหมาก
เล่นไปก่อนเยอะ
แค่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์คืนเดียวอยู่ได้อะ
กูไม่ได้ติดโทรศัพท์
เอ้ย <laughs> แล้วมึงติดยี่อะไรไปไม่ได้เนี่ย
กูติดนอนสบายเลย
อ่ะปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป กี่โมงแล้วเนี่ย
เจ็ดโมงสามสิบสอง
โอเค
แดดยังไงแม่ง
ก็เดี๋ยวเก็บของนะครับเตรียมตัวกลับบ้าน ได้เวลา
เตรียมตัวตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว
<laughs>
ก่อนเวลานิดเดียวเอง